อาจารย์ อาจารย์ ผมซื้อกล้วยไม้นิ้วมา จากอาจารย์นั่นแหละ พอได้รับกล้วยไม้แล้ว ไม่รู้จะทำยังไงต่อเลี้ยงไม่เป็น ช่วยบอกวิธีการหน่อยครับ ครับวันนี้ก็ได้รับ ข้อความนะฮะ ตามที่เห็นอยู่นี่นะครับ ก็บอกว่า ได้รับแล้วค่ะ เหลืองจันทร์อันนี้หมายถึงไม้นิ้วนะครับ เพราะว่าพี่ท่านนี้ท่านสั่งไม้นิ้วไปจากมิสเตอร์ชล มิสเตอร์ชลก็เข้าใจว่าพี่เขาเนี่ย มีประสบการณ์การปลูกเลี้ยงนะครับ แต่ว่า หาได้เป็นเช่นนั้นไม่ ปรากฏว่าคุณพี่แกไม่เคยปลูกเลี้ยงกล้วยไม้เลย แต่ว่าอยากจะมีประสบการณ์ แล้วก็อยากจะเลี้ยงตั้งแต่ต้นเล็กๆน้อยๆเราเรียกว่า ลองฝีมือว่างั้นเถอะ ก็ส่งข้อความมาปรึกษาว่าได้รับแล้วค่ะ เหลืองจันทร์ แต่ไปต่อไม่เป็นค่ะ ถ้าเราจะเอากระถางที่ติดมาออกแล้วนำไปผูกติดขอนไม้ได้เลยไหมคะ ทั้งตุ้มกับมะพร้าวหรือเลี้ยงเขาแบบที่มีมาเลยคะ ขอคำแนะนำแบบไหนดีกว่ากันคะในขณะที่ต้นเขายังเล็กอยู่นะคะ ไม่รู้จะทำยังไงดี สรุปว่างั้นเถอะ ก็มิสเตอร์ชลก็เป็นห่วงครับทำคลิปให้ดูเลย ครับก็สวัสดีครับยามค่ำคืนแบบนี้นะครับ ซึ่ง มิสเตอร์ชลก็ ตอบ คำถามแฟนๆนะครับ ที่ซื้อ กล้วยไม้จากมิสเตอร์ชลไปก็ปรากฏว่าไปเจอคอมเมนต์หนึ่งครับ สอบถามเข้ามาว่า เอ่อซื้อกล้วยไม้นิ้วไป นะครับ แล้วจะทำยังไงไปต่อไม่เป็นนะครับ ก็มีสองท่านครับที่ซื้อไม้นิ้วมิสเตอร์ชลไปเนี่ย เรียกว่ามาแนวเดียวกันเลย คนไม่เคยปลูกเลี้ยงนะครับ ผมเข้าใจนะครับว่ามันไปไม่เป็นจริง ไม่รู้จะทำยังไงต่อนะครับ ก็เลยหารือมาว่าได้รับไม้นิ้วไปแล้วเนี่ย จะต้องทำอย่างไรต่ออ่ะ นี่ก็คือไม้นิ้วนะครับ ที่มิสเตอร์ชล ส่งไปนะครับ ก็ หลังจากการเดินทางนะครับ ไปถึงมือลูกค้าเนี่ย แน่นอนล่ะ มัน จะต้องผ่าน การโยนการอะไรของไปรษณีย์นะครับ ซึ่งมันก็ทำให้บางครั้งเนี่ยต้นไม้ก็บอบช้ำในระดับหนึ่ง บางท่านเนี่ยแจ้งมาว่า กล้วยไม้หักกล้วยไม้เสียหายนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้ามันไม่ได้เป็นอะไรมากมายนะครับ มีอาการใบเหลืองบ้างนะครับ แต่ว่าไม้พวกนี้แท้ที่จริงแล้วเขา ก็อดทนได้ในระดับระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าหากว่ามันเสียหายจริงๆ ถึงขนาดเน่าเละเลยนะ เลี้ยงไม่รอดก็ แจ้งมิสเตอร์ชลมานะครับถ้าเคลมให้ได้มิสเตอร์ชลก็จะเคลมให้เอาเป็นว่า สิ่งแรกนะครับที่จะต้องทำก็คือว่ายังไม่ต้องทำอะไร ได้ไว้ ไปถึงมือท่านเนี่ย ก็ควรจะพักอนุบาลเขาไว้ก่อน เอ่อถ้าเราสังเกตดีๆในในในระหว่างการเดินทางนะครับไม้นิ้วพวกนี้ เอ่อถ้าเรามือสัมผัสดูเนี่ย เอ่อถ้าเครื่องปลูกเขาแห้งนะครับ ไม่ชุ่มฉ่ำเนี่ย คือเขาเสียน้ำจนเครื่องปลูกแห้งเนี่ย ก็ ให้ เอาไปวางเลี้ยงไว้อย่างรูปที่อยู่ด้านบนนะฮะมิสเตอร์ชลก็อนุบาลไว้ในแร็คหรือในที่ที่อากาศถ่ายเทสะดวกแล้วก็มีความชื้นนะฮะร่มลำไรก่อนนะครับแล้วก็รดน้ำตามปกติเช้าเย็นเช้าเย็นให้สังเกตว่าจนเขาสดชื่นและแข็งแรงขึ้นในระดับหนึ่ง ก็ถึงจะมาเปลี่ยนเครื่องปลูกนะครับการเปลี่ยนเครื่องปลูกทำอย่างไร ก็เดี๋ยวมิสเตอร์ชลทำให้ดูเลยนะครับสำหรับมือใหม่หัดขับ บางท่านบอกว่าเอาไม้ใหญ่ไปดีกว่าไม่เอาฉันอยากได้ไม้เล็กฉันอยากเลี้ยงตัวเองอยาก เรียกว่าใช้ฝีมือหน่อยว่างั้นนะนะไม่ว่ากันนะครับแต่ว่าถ้าไปไม่เป็น สอบถามมามิสเตอร์ชลก็อธิบายให้ว่าทำอย่างไรนะครับก็ในระหว่างที่เราอนุบาลช่วงหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์ก็ให้ ให้น้ำนะครับหรืออาจจะผสมปุ๋ยนะ หรือ อะไรก็ได้พวกปุ๋ยเกล็ดนะ ในอัตราส่วนที่สักหนึ่งส่วนสี่นะครับ ของปริมาณที่มันใช้จริงเพราะเขายังอ่อนยังยังเล็กอยู่ให้น้อยๆให้บ่อยๆนะครับก็ลดน้ำผสมปุ๋ยบางๆนะครับพอเขาเริ่มสดชื่นและเขียวดีขึ้นเนี่ย เราสังเกตแล้วว่าเออตอบสนองไม่ตายแล้ว เออเขาเริ่มแข็งแรงแล้วเราก็ย้ายปลูกลงใน กระถางที่ใหญ่ขึ้นเช่นกระถางสามนิ้วครึ่งเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ไม้นิ้วที่มิตรชนเบอร์เดียวกันกับที่ส่งไปให้ครับแฟนๆนะครับ ก็ก่อนส่งไปนี่เขาเรียกว่าปรับสภาพในระดับหนึ่งก็คือเอ่อลดความชื้นของน้ำนะครับ เอ่อในระดับหนึ่งเพราะถ้าส่งไปมีน้ำร่วมไปด้วยเนี่ยก็จะเกิดอาการเน่าเสียนะครับก็ สำหรับแฟนๆที่ไปไม่เป็นไม่รู้จะทำยังไงต่อนะครับก็ตามที่มิตรชลบอกเมื่อสักครู่นี้ครับคืออันดับหนึ่งถ้ายังทำอะไรไม่เป็นยังไม่ต้องทำอะไรนะครับไปอนุบาลปลูกเลี้ยงไว้ในสถานที่ที่ เอ่อร่มลำไรก่อนนะครับหรือแสงแดดประมาณสัก หกสิบ เปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถ้ามีโรงเรือนอยู่แล้วก็เอาไปไว้ในโรงเรือนแต่ถ้าไม่มีโรงเรือนจริงๆนะครับก็ ร่มลำไรแล้วกันนะครับก็ไปปลูกเลี้ยงเหมือนอย่างภาพที่อยู่มุมจอด้านบนนะครับทำแบบนั้นเอาละครับทีนี้ก็มาดูกันว่าเอ่อแล้ว หลังจากที่เขา เอ่อผ่านไปประมาณสักสัปดาห์สองสัปดาห์แล้วเรามองดูแล้วว่าต้นเขาโอเคแล้วแหละนะฟื้นตัวสดชื่นดีเราก็มาทำการถ่ายกระถางมาเป็นอีกขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ก็ ก่อนอื่นฮะไม้ต้องแข็งแรงซะก่อนนะครับหรือว่าถ้าฝีมือดีๆนะครับมาไปได้ถึงมือท่านแล้วจะปรับเปลี่ยนเอ่อเครื่องปลูกเลยอย่างมิตรชนแบบนี้นะครับถ้าคิดว่าเลี้ยงรอดก็ทำได้ครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ถ้าบางท่านยังไปไม่เป็นก็มีเวลาตั้งสตินะครับอันนี้มิตรชลทำให้ดูนะครับก็นำกาบมะพร้าวมาแช่น้ำทิ้งไว้สักสองคืนสามคืนหรือหนึ่งสัปดาห์ก็ได้นะครับจน มะพร้าวเขาอมน้ำดีแล้วนะครับเราก็นำมา เอ่อเรียกว่าปลูกเลี้ยง ในเปลี่ยนเครื่องปลูกให้เขาใหม่นะครับใส่กระถางสามนิ้วครึ่งที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ก็ เอาละครับมาทำกันเลยนี่ครับ มิตรชนก็ใช้ กาบมะพร้าวนะครับอันนี้ก็เป็น ที่เรา ไม้นิ้วนะครับของเราก็ดึงมันออกมา จะเห็นว่าไม่ต้องไปกลัวมันตายครับแล้วก็นำมาใส่ เปลี่ยนวัสดุปลูกให้เขา นี่ฮะ เท่านี้แหละครับ เอาละหลังจากนั้นเราก็เอากาบมะพร้าว หุ้มนะครับ นะครับ เปลือกมะพร้าวเนี่ยก็ทุบ ให้เขาอ่อนนุ่มซะก่อนนะครับ พอเราแช่น้ำไว้ได้สักพักหนึ่งก็ทุบให้เขาอ่อนนุ่มนะครับ ก็มาทำการ เอ่อ กำแบบนี้นะฮะ จัดระเบียบให้เขาดีแล้วหลังจากนั้นทำไง ก็นำไปใส่ในกระถางที่เราเตรียมไว้นะฮะเนี่ย ยัดเข้าไปเลยครับก็เหมือนกับการปลูกกล้วยไม้ทั่วๆไปนะครับ ก็ดันลงไปจะเห็นว่าณเวลาเนี้ยกระถางวัสดุปลูกเครื่องปลูกเขาใหญ่ขึ้นนะ ก็กดเข้าไป กดอย่าให้โดนต้นนะครับกด กดเบาๆ เนี่ย ก็ เท่านี้ครับ ก็ไม่ได้ยากเย็นแสนเข็ญอะไรนะฮะ ทำง่ายๆครับเนี่ยฮะ ก็เท่านี้เองครับเนี่ยฮะ ก็ได้ละเปลี่ยนขยะเครื่องปลูกของเขาให้ใหญ่ขึ้นนะครับหลังจากนั้นก็ปลูกเลี้ยงต่อไปนะครับ ก็ ให้ อาหารให้ปุ๋ยให้ยาตามปกตินะครับก็เลี้ยงเหมือนกล้วยไม้อื่นทั่วๆไปสงสัยอย่างไรก็ สอบถามได้นะครับอันนี้มิตรชลทำสาธิตให้ดูเอ่อ ก็มีได้สองวิธีนะครับก็คือวิธีที่หนึ่งคือถ้าเรามีโรงเรือนปลูกเลี้ยงที่เป็นเป็นแรคนะสำหรับวางลงร่องนะครับก็ไปวางปลูกเลี้ยงไว้ได้หรือถ้าไม่มีอะไรเลยจะไปผูกติดไว้กับต้นไม้ก็ได้เช่นกันหรือนะจะใช้วิธีการแขวนด้วยลวดแขวนนะครับนี่มิตรชลก็มีลวดแขวนนะครับก็นำลวดแขวนมาแขวน นะ ก็นี่ก็ทำกันเห็นเห็นแบบนี้นะพอบางท่านสอบถามมิตรชลมา สั่งซื้อไม้นิ้วฮะ ได้ไม้นิ้วไปแล้วไปต่อไม่เป็น พอไม้นิ้วไปถึงมือท่าน ไม่รู้จะทำยังไงต่อไลน์มาแล้วจะต้องทำยังไงต่อก็ทำแบบนี้ครับ คือเปลี่ยนเครื่องปลูกเขาซะถ้าหากว่าคิดว่าฝีมือถึงเลี้ยงรอดนะก็เปลี่ยนซะเลยก็ได้นะฮะ แต่ถ้าหากว่าต้นไม้มันช้ำมากนะครับก็ควรจะต้องดูแลรักษาก่อนให้เขาเป็นปกตินะฮะ นี่ฮะ นี่ก็เป็นไม้ล็อตเดียวกับที่ส่งให้แฟนๆแหละครับ ก็ มิสเตอร์ชลก็ เปลี่ยนเครื่องปลูกเรียบร้อยอันนี้ก็แขวนครับ นะฮะ เอาละ จะเห็นว่า ไม่ได้ยากเลยใช่ไหมครับ นี่ครับก็แขวน ได้แล้วครับ นี่ ได้แล้วครับ ก็เอาไปปลูกเลี้ยงแขวนอยู่ในที่ร่มลำไรก่อนก็นี่ครับก็นำมาปลูกเลี้ยง ให้ปุ๋ยให้ยาให้อาหารตามปกตินะครับก็สำหรับอาหารที่ดีๆมิสเตอร์ชลก็แนะนำนะครับอาหารกล้วยไม้ของมิสเตอร์ชลนี่ก็ถือว่าทำให้กล้วยไม้ฟื้นตัวเร็วแล้วก็งามดีเหลือเกินนะครับก็แป๊บๆนะครับวันเวลาผ่านไปนะครับ ปลูกเลี้ยงได้ไวดีเหลือเกิน ห้าหก เดือนผ่านไปท่านจะเห็นว่ากล้วยไม้ที่ได้รับการดูแลเลี้ยงดูดีๆอาหารถึงสมบูรณ์นะครับก็เติบใหญ่เป็นไม้ ลักษณะเช่นนี้นะครับก็เรียกว่า นี่แหละครับเป็นไม้ที่พร้อมให้ดอกแล้วครับ เมื่อเขาได้สภาพใหญ่แบบนี้นะครับ สวยงามแบบนี้นะครับ เราก็ค่อยคิดอีกทีนึงว่าเอจะเอาไปขึ้นขอนขึ้นตอใหญ่ๆก็แกะนะครับเอาไปแปะไว้กับขอนไม้สวยๆนะครับ ไม้พวกตระกูลเหลืองจันทร์นะครับลำที่เขาเกิดใหม่ที่มิจนเคยอธิบายแล้วนะครับก็เขาก็จะตั้งตรงขึ้นไปแบบนี้แต่พอเขาเริ่มมีอายุมากๆนะครับนี่เขาก็จะเริ่มพองแบบนี้พอพองแบบนี้นะครับเอ่อ นานๆเข้าเขาสมบูรณ์น้ำหนักเขาเยอะนะครับแบบลำนี้นะครับนี่พร้อมที่จะออกดอกแล้วนะครับเขาก็จะโน้มลงไปห้อยลงไปนะครับลักษณะห้อยลงจากกระถางแบบนี้นะครับก็นี่ครับห้อยแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าน้ำหนักเขาเริ่มอ้วนเริ่มเยอะขึ้นนะครับไอ้ลำใหม่ๆก็ยังตั้งตรงอยู่เห็นไหมเนี่ยลำใหม่ๆลำใหม่ๆของปีนี้ ก็ ก็จะให้ดอกพร้อมให้ดอกแล้วแบบนี้นะครับผ่านไปประมาณก็เรียกว่าเกือบเกือบหนึ่งปีนะครับเราได้สภาพแบบนี้ก็เอาไปผูกต่อขึ้นต่อสวยๆได้เลยนะครับก็สำหรับแฟนๆที่สอบถามมาว่าไม่รู้จะทำอย่างไรปลูกเลี้ยงอย่างไร ไปไม่เป็นนะครับมิสเตอร์ชลก็มาสาธิตวิธีการทำให้ดูแล้วครับวันนี้ แฟนๆท่านใดที่ชอบอกชอบใจครับก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ มิสเตอร์ชลจะนำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้นะครับ มาฝากอีกสำหรับท่านที่ทำได้ทำดีทำเป็นนะครับก็มิสเตอร์ชลก็ดีใจด้วยนะครับเป็นความภาคภูมิใจนะครับเราเลี้ยงเขาตั้งแต่เล็กๆแล้วต้นสวยงามขนาดนี้แล้วยิ่งให้ดอกยิ่งภาคภูมิใจใหญ่เลยครับสวัสดีครับพบกันใหม่ อี พี หน้า